เด้อพี่น้องมื้อนั้นที่เฮาหว่านกล้ากันนี่ค่ะ งามบ่คะเขียวเลยค่ะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อค่ะนี่ ปุ๋ยธรรมชาติเด้อค่ะนี่ ปุ๋ยธรรมชาติเนาะค่ะ ปุ๋ยธรรมชาติเนาะขี้งัวขี้ควายเฮานี่ล่ะค่ะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยสะ เริ่มเขียวแล้วเนาะค่ะ เริ่มสิเขียวงามแล้วค่ะ หว่านได้ประมาณ ฮอดบ่อาทิตย์หนึ่งนี่ล่ะค่ะ พี่น้อง ช่วงนี้ก็เนาะชาวนาก็เริ่มเนาะหว่านกล้าเฮ็ดนากันแล้วนะคะฝนตกมานะคะนครพนมบ้านสาวดอยนะคะ นี่แหละค่ะสาวดอยก็ยุ่งนะคะใส่สีเหลืองเฮ็ดไร่เฮ็ดนาใส่สีเหลืองในบ้านอีกนะคะแล้วก็เลี้ยงน้องๆอีกเนาะค่ะโอ้นี่แหละค่ะชีวิต นะคะชาวนาเฮานะคะแต่อยู่กับธรรมชาติก็มีความสุขเนาะค่ะพี่น้องก็เลยอยากเอาภาพสวยๆงามๆมาฝากนะคะ มาให้ได้รับชมนะคะ ทุ่งอันนี้งามคักค่ะตัวนี้ ขึ้นนะคะเบิ่งเนาะค่ะเฮาก็แค่วิธีการเฮามาหว่านหว่านเสร็จแล้วก็ พอเพิ่นขึ้นมาก็สวยงามนะคะเขียวขจีเนาะค่ะนี่ค่ะ เขียวคักเด้อค่ะพี่น้อง เขียวอีหลี เริ่มแล้วค่ะนะคะ ทุ่งนากว้างใหญ่ไพศาลของเฮาอันนี้เป็นอีกหม้องหนึ่งนะคะเป็นของคุณแม่นะคะ ของคุณแม่ของเราเนาะค่ะ ผู้ใดเคยเห็นอยู่บ่คะนี่สมัยตะกี้นะคะโบราณรถไถนาไถไถเหล็กเนาะค่ะนี่ เคยเห็นบ่คะ ไถนาแบบไถเหล็กเด้อค่ะนี่ ค่ะเรามีสองคันเด้อค่ะอยู่พู้นอีกคันหนึ่งค่ะ นี่เพิ่นใช้แบบโบราณของเพิ่นนะคะ ไถเหล็กเนาะค่ะนี่เขาเอิ้นไถเหล็กเนาะค่ะ ในนาเราก็มีน้ำนะคะ ฝนตกนะคะพี่น้อง ก็เลยมีฝนตกเนาะค่ะ ค่ะ นี่แหละค่ะ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้สาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆนำแน่เด้อค่ะ ส่วนท่านใดเข้ามาแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะบ้านพี่เมืองน้องของเราเนาะค่ะฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศนำนะคะที่ให้การติดตามสนับสนุนสาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆมาโดยตลอดเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้พอแค่นี้ละค่ะค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อๆไปเนาะค่ะขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆเรื่องด้วยค่ะสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยแล้วก็ประสบความสำเร็จทุกๆคนเลยเนาะค่ะไว้พบกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ล่ะค่ะวิถีชีวิต ชาวบ้านของเราเนาะค่ะ